ครับขณะนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ มาติดตามผลลัพธ์นะครับ ของ นักล่าแห่งทุ่งกุลา ตอนนี้ก็เดินไปตาม บ่วงกับดักนะครับ พราน หรือว่า ทิด หำนะครับ ก็กำลังเดินตรวจ บ่วงที่เมื่อวานเนี่ยวางไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเดินตามกันไปนะครับ อันนี้ไม่รู้ต้นสะแบงหรือเปล่า นี่ครับ
ชนทำไมไม่โดน
อ๋อบางอันก็มีหนูมาชนนะครับ แต่ว่าไม่โดนไม่เข้าบ่วง ก็ อันนี้คนวางบ่วงไว้ก็จะจำได้นะครับ ที่ถามก็จะจำได้ว่าตัวเองวางตำแหน่งไว้บ้าง อันไหนที่ เนี่ยเห็นหมายไว้ อันนี้นะครับหมาย อันนี้แมวเหรอ ระหว่างนี้เราก็
บ่ติดวะแต่ว่ามันส้นนี้เลยมันคือว่าติดวะ
อ๋อนั่น นักล่าอีกคนหนึ่งมาแล้วนะครับ นั่นคือทิศเสมอนะครับ อันนี้ก็ ทิศเสมอก็ เมื่อวานเนี่ยไปวางบ่วงทางด้านนู้นของบ่อน้ำนะครับ อันไหนที่ไม่ติดเนี่ยก็จะเก็บกลับมาก่อนนะครับ ระหว่างเฝ้ารอ แล้วก็มาดูทิวทัศน์ที่งดงามรอบข้าง เป็น ทุ่งนายามเช้านะครับอันนี้ แล้วก็มีต้นไผ่ต้นสะแบงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว ครับเสียงไปอยู่ด้านนู้นแล้ว เดี๋ยวเราติดตามกันไปก่อนนะครับ ครับขณะนี้สองนักล่าแห่งทุ่งกุลาก็ออกจากเขต แนวป่านะครับ แล้วก็ เข้ามาในส่วนของ สวนไผ่แล้วก็ สวนแตงล้าน ขวามือของเราเนี่ยคือแตงล้านนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยเป็นป่าไผ่ เข้าใจว่าเป็นไผ่หวานที่ ลุงสมควรนะครับ ชาวบ้านแถบนี้ ที่ขยันขันแข็งปลูกเอาไว้นะครับ นี่เนี่ยเราก็ ผ่านตรงนี้ขึ้นไปบนคันนาล้าง อีกด้านหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้คือการติดตามผลลัพธ์ของการวางบ่วงเมื่อวาน
มาเฮียโดนแล้วเฮีย
อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว มีแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ยกระรอก
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยไม่ใช่หนู
<laughs> อ๋อ ไหน
มันเป็นกระรอก
อ๋อตอนนี้ที่มาติดบ่วง เดี๋ยวนะ
มันเป็นกระรอกไม่ใช่หนู
อ๋อที่มาติดบ่วงตรงนี้เป็นกระรอกนะ อ๋อ เป็นกระรอกนะมาติดบ่วงโอ้
โอ้ ยนึกว่าหนู
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ก็ปล่อยมันไปฮะ
ครับ
นี่ก็ติดกระรอกนะครับ วันนี้เนี่ยพรานนักล่าเนี่ยเขาไม่เอากระรอกนะครับเพราะว่าปล่อยให้มันคืนสู่ธรรมชาตินะ
ครับ
ที่เรามาค้นหาเนี่ยก็คือเป็นหนูนานะครับ ซึ่งเป็นอาหารแต่นี่มันติดกระรอกก็ยังโชคดีนะครับ ที่ว่าไม่ติดที่คอมันนะ
ครับ ไม่จะปล่อยมัน
อันนี้เนี่ย
เอ้ยนึกว่าหนู
นักล่าของเรานะครับ ที่ทำก็พยายามช่วยมันอยู่ว่าจะปล่อยมันออกไปยังไงนะครับ ที่เราคาดหวังคือหนูนาแต่ว่าติดตัวกระรอก <laughs> ตอนนี้ก็ อ๋อเขาก็ อ๋อนี่ก็ขายบ่วงให้นะอ๋อ เดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อยนะ มือระวังกัดมือนะ อ๋อ นี่ตัวลอกตัวนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับมาเจอ นะมาเจอที่ถามนะครับถือว่ามันยัง โชคดีมากอ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับเนี่ยโอ้เซนิดนึงเซนิดนึง เซนิดนึงนะเพราะว่าคงติดอยู่หลาย กลางคืนนะตอนนี้ก็เนี่ยครับไปแล้ว อย่าไปติดโบกอื่นต่ออีกนะ เฮ้ยไปไหนละ หายอ๋อไปนู่นแล้วนะไวมาก
เขารู้
อ๋อมีรูด้วยเหรอ กระรอกก็มีรูที่พื้นเหรอนะ อันนี้เราก็ติดตามหนูนาต่อไปนะครับ เมื่อคู่นี้กระรอกก็คืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว ถือว่าโชคดีนะครับมาเจอที่ถามนะครับไม่จับกระรอกนะครับ นำแต่อาหารอย่างเดียว อันนี้ก็เรากำลัง ไล่เก็บบ่วงที่วางดักเมื่อวานนะ
เหมือนเอาเราว่องนี่เหมือน เห็นห้อยพ่วมตก โอ้นั่นโดนหนู ที่ไหนได้
ดินนึกว่าหนูนะ
นึกว่าหนูนึกว่าจะได้ขายฝันละ
ได้เป็นกระรอก กระรอกจับยากกว่าหนูเลยนะ ตรงทุ่งหญ้าคาที่เห็นเนี่ยครับน่าจะเป็น เดิมน่าจะเป็นนาแล้วก็ไม่ได้ทำนาพักเว้นการทำนามาหลายปีแล้วนะครับ
ว่าโดนจะตัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ตอนนี้เราก็ยังคงติดตามสองนักล่าแห่งทุ่งกุลาต่อไป พวกเขาไปไหนเราก็ตามไปที่นั่นนะครับ นี่ครับ
นี่เนี่ยเหมือนอะไรเนี่ย
อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะครับ พวกเขาบางบ่วงไว้ตาม
ล่าฝัน
ล่าฝันเห็นไหมครับล่าฝัน นี่ วางบ่วงไว้ตามทางเดินหรือว่าที่เราเรียกกันว่าถนนหนู คือหนูจะทำถนนนะครับเป็นทางเล็กๆกว้างสักประมาณคืบหนึ่ง ลัดเลาะ ไปตาม ความรก และลาดชันของ ผืนดินและผิวหญ้านะครับ ถ้าไม่ใช่พรานที่ชำนาญเนี่ยจะสังเกตไม่ออกเลยว่านั่นคือ ถนนหนู แล้วก็ตามไปตามไป เมื่อกี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับดักกระรอกได้ตัวหนึ่งแล้วก็ปล่อยไป ตอนนี้ก็ อ๋อนั่นทางด้านนั้นเนี่ย พรานเสมอ หรือว่าทิศเสมอนะครับไปทางด้านนั้นนะครับเราก็ตาม ที่ถามไปทางด้านนี้
หนูโดนไหม เหลือสักตัวไหมหนูเนี่ย ทำไมไม่โดนสักตัวเลย
ยังไม่โดนเลยนะครับ
โอ้ยตัวเล็ก
อ๋อนี่ครับนี่ครับได้แล้วครับได้แล้วครับอันนี้ โอ้โห นี่ครับเราดูนี่ดูตามหมายนี่เรามาเจอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ นี่เลย นี่เป็นลูกหนูนะ นี่ตัวก็ตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่มากอันนี้น่าจะเป็นหนูวัยรุ่น แล้วก็ติดเนี่ยนี่คือที่ปักไว้เมื่อวานนะครับอันนี้ แล้วก็ตรงปลายด้านล่างก็เป็นบ่วงนะ ตรงนี้ก็ ตัวนี้ก็เดินมาติดบ่วงนะครับ นะครับ อ๋อ บ่วงนี้ก็รัดอยู่ตรงช่วง หัวไหล่มันนะครับไหนนะ อันนี้มันพยายามจะพูดอะไรบางอย่างด้วย แล้วอย่างนี้ทำไงครับ ตัวนี้เอาไหมหรือว่า
เอา หนูนาเอาเนาะหนู
อันนี้นะครับที่ ครับ ตอนนี้ที่ถามก็ปลดห่วงให้มันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คลายออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้ ครับ
เห็นไหม
อันนี้เนี่ยก็เซเซนิดนึงนะครับ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ฟื้นแล้ว
อ๋อมันก็เซเซนิดนึง ตัวมันเล็กไปนิดนึงนะครับ ที่ถามก็ ให้มันโตกว่านี้ก่อน แล้ววันหลังค่อยมาจับมันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ อันนี้ก็ดักบ่วงได้แล้ว ครับ ตอนนี้เราก็มาตามดูจุดอื่นต่อไปนะครับ
เอา สองที่
อ๋อ นี่ก็มีหมายของที่นะ มีโฟมด้วย อันนี้ก็มองไม่ยากนะครับ ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะหาบ่วงที่วางไว้ยากนะ อันนี้เนี่ยทางนักล่าเขาก็ มีการ เสียบโฟมไว้นะครับ ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนนะตอนเช้านี้ แล้วก็สามารถไล่ไปตามจุดต่างๆที่ ตัวเองได้วางบ่วงดักเอาไว้นะครับ
ออกมาเลย
อ๋อครับทางด้านนู้นเนี่ย พรานเสมอก็ มาจากทางด้านนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็ ข้ามไป อันนี้ก็ เป็นแปลงสวนยางพาราพศนี้ก็ราคายางตกอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาล่าหนูดีกว่า ราคาหนูนาจะดีกว่าราคายางพารา ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเทียบกันเป็นอัตรากิโลต่อกิโลเนี่ยกรีดยางแล้วจะสู้หนูการล่าหนูไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็ป่ายาคา
เมื่อมาหาหวงอยู่ไสนี่หลังนี่ ฮะ หวงอยู่ไสหลังนี่กูเห็น
อันนี้ก็หาบ่วงไม่เจอนะครับไม่มีอะไรนะครับ
มาหาเลย
ปักบ่วงไว้แล้วแต่หาไม่เจอมีหมายนะครับอันนี้
ไม้ของกูเลย
ช่วงว่างนิดนึงเราก็ชมสวนยางนิดนึงอันนี้น่าจะยางกี่ปีไม่ทราบนะครับ น่าจะยางสัก 2-3 ปีได้นะครับ
หนูหน่อยตัวนึงหันกันไหนควายล่ะ ไม่พูดสิ
อันนี้ก็ครับอ๋อได้อีกแล้วนะครับตอนนี้
ทำเดี๋ยวทำแล้วจะปล่อยมันไป
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกหนูนะถือว่าเป็นก็ให้โอกาสมันเติบโตไปอีกหน่อยนึงครับค่อยเลี้ยง กินให้อ้วนๆแล้ววันหลังเดี๋ยวค่อยมาล่าใหม่นะครับตัวนี้เป็นลูกหนูอีกตัวหนึ่งที่ทางพรานของเรานะครับ ที่ทำจับได้ ดักไว้ได้นะครับเมื่อคืนนี้ อันนี้เนี่ยไม่การดักแบบลักษณะนี้เนี่ยดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ จะต้องมีความชำนาญในการดู แล้วก็ต้องรู้ว่าตรงไหนดูว่าตรงไหนเป็นถนนหนูอะไรนะครับ ถ้าไปดัก ปักบ่วงไว้ ซีซัวอะไรก็จะไม่ติดอะไรเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ ปักไว้ที่ถนนหนูนะเป็นทางเดินของมันนะครับมันก็เลยผ่านมา แล้วก็ติดบ่วงที่ดักเอาไว้ ตัวนี้เนี่ยทาง ครับที่ถามก็อันนี้โชว์ให้ดูนิดนึงครับผลงาน อันนี้ครับแล้วก็
ปล่อยนะ
ตัวมันยังรุ่นไปนิดนึงก็คือคืนสู่ธรรมชาติไปก่อนนะครับอันนี้ ก็กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวจริงๆเราไม่ได้ฝังชิปมันนะครับถ้าเราฝังชิปเนี่ยเราก็จะติดตามตัวมันได้แล้ววันหลังก็มาจับมันมากินต่อ อันนี้ก็ เป็นหนูวัยรุ่นนะครับนี่ก็ ให้มันกลับคืนไปก่อน ที่เราเห็นแนวขาวๆไล่ไปเนี่ยครับก็คือ บ่วงที่ทางที่ทำ อันนี้ไว้นะครับ อันนี้เนี่ยดูแล้วชีวิตนักล่านี่ก็ต้องสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ นี่เดินก็ลุยป่า บางทีก็ลุยน้ำนะครับตรงนี้ก็ลุยเข้าไปในป่าหญ้าแล้วครับอันนี้ อันนี้ก็ไล่ไป
บ่วงตัว
10อ๋อครับ อันนี้ก็เห็นทาง อ๋อที่เสมอบอกว่าติดอีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ครับ อันนี้นะอันนี้ลูกมันหรือเปล่า
ลูก รุ่นเดียวกันเลย
อ๋อรุ่นเดียวกันเลยอ๋อ สงสัยนี่
บ่วง
อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่3ที่เรา มาดักกันได้นะครับแล้วก็ดูขนาดแล้วเนี่ยก็เป็นรุ่นเดียวกัน น่าจะเป็นหนู Generation Y นะครับ ก็คืออยู่ในรุ่นกลุ่มเดียวกันเลยแล้วไม่แน่ใจว่า3ตัวนี้มาเที่ยวด้วยกันกลางคืนหรือเปล่า สงสัย3ตัวนี้มาเที่ยวกลางคืนออกมานะครับ หนีพ่อแม่มาเที่ยวก็เลยมาติดท้องกันรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ตัวที่3แล้ว ครับ อันนี้เนี่ย อ๋อนี่ครับ ที่ถามก็จะดึงมันขึ้นมา อ๋อนี่ นี่ อันนี้ก็ เป็นเครือญาติของมิกกี้นะ ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ยระวังโอ้ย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 
เออ
เอาโอ้ย โอ้ยมันกัดมือของโอ้ยได้เลือดเลย เจ็บเจ็บไหม
ไม่เป็นไร
ครับ พอดี ต้อง อันนี้มันก็เผลอกัดนะครับทางเราก็จะปล่อยนะครับทางทิศหนูจะ ทิศถามก็จะปล่อยมันนะครับมันก็ ไม่รู้นะครับ มันตกใจอยู่
จับอีท่าเลย
จับก้วนแล้วมันโง่ขึ้นมาเลย
โอ้
ตัดกันเลย
โอ้ยเป็นแผล
ตัดออกกันนะ ตัดจำๆกันนะ
เลือดไหลแล้วเยอะ
ตัดจำๆ ไก่วันนี้
เฮ้ย
เออออกแล้ว
อ๋อ อุ้ยลองกัดนะลองกัดนะ
ตายเลย
มันเข้ามาอีกสิ
อ๋อนี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นดูรุ่นๆนะครับ
ไปนะ
ปล่อยนะทางนี้ก็ ที่ถามก็ปล่อยมันไปนะครับเพราะว่ามันยังเป็นเด็กอยู่มาก
ก้มตัวเลยนะ
ตัวนี้เราก็ไม่ได้ฝังชิปอีกเหมือนกัน
ตัวก้มห้องเอา
โอ้ อันนี้ก็ได้แผลเลือดเยอะ เอาไงดีเดี๋ยวแปะ อ๋อ ตัวแรกได้กระรอกนะครับตัวที่สอง
เดี๋ยวไปลูกมัน
ตัวที่สามนี่ก็เป็นหนูวัยรุ่น
แมวมันก็ว่าเลย บ่ได้แมวแล้วยังมากัดเจ้าของอีก เราอยู่ไปเลยเฮ้ย
ถูกเอาหนู
โอ้นี่ครับตัวนี้ได้ตัวใหญ่เลยนะ
เขียวเนี่ย เก็บบ่วงนะ
โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับติดบ่วงแล้วนะครับ
โอ้ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่หนู
อ๋อก็ถุงต้องโตมากบ่
บ่ มาจะ
ฮะ
ลืม
นี่นะ ตัวนี้เนี่ยก็ติดบ่วงแต่ไปไหนไม่ได้นะครับตัวนี้
นี่
กัดจังไหนกัดดีกัดได้กัดบ่ว่างเลย
เนาะ โว้ยบ่ว่างดิ
กัดเราก็ดิ้นเลย
เข้า หัวเลยดิ ขึ้นหัวเลย
นี่ครับ นี่เนี่ยไม้อยู่ไหนอ๋อไม้อยู่นี่ ระวังนะ มันก็จับไปได้ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตัวนี้ อันนี้ครับอันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ ทางทิศเสมอนะ นี่นะทิศเสมอก็ <coughs> จับไปได้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวรุ่นนี้ก็กำลังกินเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็ขนาดใช้ได้เลยนะ ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อไปนะครับนี่นะครับ
ปล่อยเลยนะ
ครับครับ
ไป
เก็บไว้
เฮ้ยหลังนี้ก็ถูกอีกแล้ว
ตอนนี้เนี่ย อ๋อนั่นก็มีเสียงมาถูกอีกนะ
โอ้ย
อ๋อครับ <laughs> อันนี้ก็มีการจัด
โดนอีกแล้ว
ระเบียบอุปกรณ์ก่อนนะครับพักจัดระเบียบอุปกรณ์นิดนึงแต่ว่าตอนนี้เราได้
โอ้ลูก
โดนอีกแล้วหลังนี้
อ๋
รุ่นเดียวกันอีกแล้ว
อนี่สงสัยเป็นตัวเดียวที่ออกมาเที่ยว กลุ่มเดียวกันนะเป็นหนูวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ
ถึงอิวซ้ำบานี่
อ๋อ นี่ก็เป็นหนูวัยรุ่น นี่นะ นี่ก็เป็นหนูวัยรุ่นรุ่นเดียวกับ 2-3 ตัวที่ติดเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ย ตัวมันเล็กไปหน่อยนะครับทาง ทิศเหมอก็คิดว่าเดี๋ยวคืนสู่ธรรมชาติไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอให้มันโตนี้ค่อยมาตามล่ามันต่อไป อาจจะฟังดูโหดร้ายนิดนึงนะครับแต่ว่า นี่เป็นวิถีชาวบ้านนะครับอันนี้ ระวังโดนกัดอีกนะครับ อันนี้เวลาปล่อยเนี่ยยากกว่าจับนะครับ เพราะว่า ปล่อยเราระมัดระวังมันทีนี้ดันมากัดทันทิศหำได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอคืนสู่ธรรมชาติก่อน นี่ครับนี่
ไป
ครับวิ่ง อันนี้ก็ไปไหนละโอ้โห เข้าไปในพงหญ้านี่ละ
เข้าไปในพงหญ้าแล้ว
แล้วก็หายลงรูไปแล้วยัง
ยัง
อันนี้
นี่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 
อ๋อนี่ก็มาทางนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ เดินเซนิดนึงเดินเซนิดนึงตัวนี้ นี่ครับ
ยังเมาอยู่
นี่ ยังเมาอยู่เมื่อคืนไปเที่ยวมาเนี่ย ตัวนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับ 2-3 ตัวที่ดักได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นวัยรุ่น Generation Y Gen Y
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ หนีแม่มาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้
นี่อีกอ่ะ
ฮะ
เว้ย
ตัวนี้ก็ไปได้อ๋อครับ
เนี่ย โอ้เฮียหลังหนึ่งโดนอีกแล้ว
ฮะโอ้นี่มาติดตรงนี้อีกอ่ะ
เนี่ย ฮะ
อ๋อ มีหน้าทำไมมันไม่ไป
ไปเสียละ
อ๋อ
ติดวะ
ติด
บัวมันหยุดไปเสียแล้วบุ
โอ้หลุดแล้ว
อ๋อติดแล้วหลุดอ๋อ
หลุดออกไปแล้ว
อ๋อตรงนั้นติดแล้วหลุดไปแล้วนะ ทิดเหมอมันไอตัวนี้มันเดินมาติดอีกบ่วงหนึ่งอะ
มันติด
ฮะติดไหมครับ
บัว
โอ้ตัวนี้นี่งงๆว่าทำไมไม่ไปไหนอ๋อ
เดินไปตีดีกวงนะ
เดินมาติดอีกบ่วงหนึ่ง
หลุดแล้วละไปแล้ว
อ๋อหลุดไปแล้วนะอ๋อ ตรงนั้นก็ติดหนึ่งถ้าทางจะตัวใหญ่ใช้ได้นะครับดิ้นหลุดไปแล้ว นะครับทีนี้เนี่ย ตัวเนี้ยทิดเหมอเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความชำนาญในการวางบ่วงดักเลยนะครับ เพราะว่าห
เอาไปที่นี่
นู ใช่ครับ
โอ้
หนูมันก็มาติดก็คือหนูมันก็เดินตามทางเดินหนูอะนะทีนี้เนี่ยตัวนี้คือตัวที่เมื่อสักครู่นี้
โห โอ้
ทิดเหมอเพิ่งปล่อยไปนะครับ แต่มันกลับมาติดอีกบ่วงหนึ่งก็คือว่ามันก็เดินตามถนนหนูเหมือนกัน แล้วบ่วงนี้เรายังไม่ทันได้เก็บนะครับ ตอนนี้ทิดเหมอยังไม่ทันได้เก็บ อุตส่าห์ปล่อยไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ฝังชิป แต่ว่าก็มาติดอีกบ่วงนึงซะละ
ใช่ละ
ก็คือตัวเมื่อครู่นี้ก็เมื่อสักครู่ก็ยังงงๆนะครับ ว่าทำไม ปล่อยแล้วถึงไม่วิ่งหนีไปไหน ที่ไหนได้กลับเข้าสู่ถนนหนูแล้วก็ ติดบ่วงที่วางไว้นะครับ ทีนี้ก็ปล่อยใหม่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่ง ไปแล้วนะครับ หายลับไปละหายละเข้าไปละเข้าไปในพงหญ้าแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูสิ <laughs> ก็วันหลังเนี่ยอย่าหนีแม่มาเที่ยวกลางคืน นะครับ อันนี้ คือยังไงหนูก็จะ พอเราปล่อยไปเขาก็ยังกลับเข้าสู่ถนนหนูเหมือนเดิมนะเดินอยู่ตามถนนหนูเหมือนเดิม ซึ่งก็มีบ่วงที่เราดักไว้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ตอนนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็ไล่ตามเก็บ บ่วงดัก ครับขณะนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการล่าหนูโดยการใช้บ่วงดักแล้วนะครับ ขณะนี้เนี่ยก็ ทางพรานทั้งคู่นะครับนักล่าทั้งสองคนเนี่ยก็เก็บอุปกรณ์มาแล้วก็รวบรวมมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับได้หนู 4-5 ตัว 3-4 ตัวได้นะครับแล้วก็ มีกระรอกตัวหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ย กระรอกนี่ก็ ทางทิศหำแล้วก็ ทิศเสมอนะครับก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับแล้วก็มีทั้งหนูวัยรุ่นอะไรพวกนี้ด้วยก็รอให้มันโตก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ค่อยมาตามล่ามันต่อไป ครับเบื้องต้น เหตุการล่าหนูนี่นะครับเราก็จะ มีแค่นี้นะครับยังไงเนี่ย เราค่อยมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า สองนักล่าแห่งทุ่งกุลาก็จะไปล่าอะไรกันต่อไปนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ